ด้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็เดินหน้าโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ล่าสุดนี้ส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะเพื่อเสริมกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ในโรงพยาบาลสนามในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ
เซเว่น อีเลฟเว่น นำโดยนางสาวอารีรักทองผู้แทนบริษัท ซี พี ออ ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเดินหน้าโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันภายใต้โครงการ ซี พี ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ตามเจตนารมณ์ของนายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์ส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์เจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยน้ำดื่มให้โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลาโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พร้อมด้วยนายแพทย์บุญประสิทธิ์กฤษประชารองอธิการบดีฝ่ายทรัพยากรบุคคลและพัฒนาคุณภาพเป็นผู้รับมอบณสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พร้อมกันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้กล่าวขอบคุณผู้บริหารและพนักงานเซเว่น อีเลฟเว่นแม้ในสถานการณ์วิกฤตครั้งนี้ยังได้เข้ามาสนับสนุนครุภัณฑ์ทางการแพทย์เพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจของทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกคน
เผชิญกับการระบาดของโควิดก็ต้องขอบคุณทาง ซี พี โอ ที่คิดถึงที่จริงก็ไม่ใช่เฉพาะงานนี้นะครับ ซี พี โอ ก็เวลามีเหตุน้ำท่วมอะไรก็มาช่วยกันตลอดนะครับนี่ก็ขอบคุณทางผู้บริหารและก็พนักงานทุกคนนะครับที่กำลังใจนะครับ
และในวันเดียวกันนี้นางสาวจิราพรอาภาพร้อมผู้จัดการทั่วไปพร้อมด้วยจิตสาธารณะ ซี พี อ ส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลสงขลาโดยมีนายแพทย์สราวินสาครินรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์อาวุโสโรงพยาบาลสงขลาเป็นผู้รับมอบเพื่อนำไปสนับสนุนการปฏิบัติงานของคณะแพทย์และพยาบาลเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยให้ผ่านวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ต่อไปทั้งนี้ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ดำเนินการส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์อาทิเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยน้ำดื่มให้กับโรงพยาบาลสนามแล้วกว่า ห้าสิบ แห่งในพื้นที่ควบคุม สิบแปด จังหวัดมาตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันภายใต้โครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน
พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาจะพาไปดูที่เกาหลีใต้ปรากฏว่าผลไม้ไทยขายดีมากๆอย่างทุเรียนอย่างมะม่วงเนี่ยนะคะยอด